สวัสดีครับ วันนี้มาตอนหน้า ยกตั้งลง ยกตั้งขึ้น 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 ยกตั้งลง ยกตั้งตั้งขึ้น จัดระเบียบยกตั้งลง ยกตั้ง ยกตั้งขึ้น ยกตั้งลง ยกตั้งขึ้น ยกตั้งลง ยกตั้งขึ้น ยกตั้งลง ยกตั้งขึ้น จัดระเบียบยกตั้งลง ยกตั้งขึ้นนะครับ ยกตั้งลง ยกตั้งขึ้น บ๊ายบายนะครับ